เอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละพอจักเกากำพญาเวชชาดกมีปณิดงหมกแห่งเงินมังบานเข้าตันสั่งหน้าเข้นเก่าเผือฝูงประชาเด้อละแม่นเกินกันบิดาให้ห่างเมืองไปอยู่เบื้องกำฟายดงดอนเป็นเด้อสิอยู่ป่าดงคงไม่เลือกเสียได้เพราะว่านาเศร้ากำลักกำมีบ่แล้วพามเท่าจองเวนคงเป็นเอาเวนกำแต่ก่อนคงเป็นเวรกรรมแต่ก่อนปั๊มสัญจรป่าดงคงไพ เจ้าจะอยู่แห่งไหนพามจะไปตามหาสองอ่อนชาลีกันนางงามงอนจะเอาสองอ่อนไปไปรัดจองเวนละก็เป็นเข้ากี่น้ำมาเนาจองเวนเข้ากี่น้ำมาเนาจองเข้าเปิ้นเป็นเดระแมนพอคาราตีขาโมงัวบ่เมนมัวหาว่าเดอนายบรรลยายเป็นความสิ่งโบราณซีในเข้ากี่กันนาชาลีพอกาหัวต่างนั่นละเดอนั่นเดอนั่นเดอนั่นละเดอนั่นเดอนั่นเดอไล่เอางัวเรือแม่นหมูรอระปีนคำวางจนงัวเท่าลมสองอ่อนโมโหมีโคตาเกียสุนมุนหายใบเอาแสดมาเตนี่น้ำนี่น้ำนี่น้ำใบเอาน้ำเรือแม่นให้สนตีจำบ่ถอยสวดผู้น้อยน้องนาดกันหาส่วนผู้น้อยน้องนาดกันหาเอาน้ำโคตาต่อยตีมียังฟังงัวห้องทรมันเจ็บปวดทนบ่ได้งัวเท่าเราตายจากชาตินั้นมาเกิดเป็นพามจึงเดินดงลัดเตียวหาสองน้อยไว้ไว้เขาเดินดงดันป่าพับมาดนา บ่สารเดินเข้าป่ามัน เจ้าเข้าไปน้องละ แนวใดดีๆนี่เดี๋ยวสีแสบแนวใดสีนัว เมื่อนี่มีแนวใดดีๆล่ำสู่ปอสู่แม่ของเฮาฟัง เพราะว่าเมื่อนี่เพิ่นเฮ็ดบุญศีลกินท่านไปหาพระลุมเสียหายตายเสียจาก บ่ว่าสิท่านในพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์หรือว่าสิท่านในศีลในธรรมทั้งโลกทั้งธรรมแนวใดนั่น ล่ำสู่พ่อตู้แม่ส้นพ่อใหญ่แม่เฮาฟังน้องๆหลานเนาะมื้อนี้เนาะเจ้าเข้าไป เอาเด้อกระลำลงแล้วลำลงแล้วหาก่อนมาต่อบรอยุสะเดินเข้าป่าไปเขาป่าไม้ดงใหญ่เขาเขียวเขาป่าไม้ดงใหญ่เขาเขียวไปคนเดียวเราบ่มีฝูงเพื่อนไหลมันได้ได้เดือนเต็มทายพับมานาดองยาไปด้วยบ่ถอยขึ้นโคคอยได้ยินนกเขาขันกาววอนอ่านคนดังกองพระมาราของเครือมันในป่าในป่าในป่าเท่าตาลาเด้อแม่นเท้าลมนะคมไม่อีกน้ำทุกแห่งซ้ำจะละจมน้ำทางเมียมาจะไม่ห่างไกลเมืองบานทรมานดีพระมานะเราจมยานแต่ไปเด้อแม่นบ่มนตายทิมอีดี มองมองหา มองมองหาขวัญตาไปอยู่แห่งไหน มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มาขวัญตาทำไมไม่มองเอาละนอเตพ่อป่านี้เอาละนอเตพ่อป่านี้จัวโจไว้นะโจก่อนไว้ก่อนจัวโจไว้นะโจก่อนไว้ก่อนเอาละนอสันนิบ่ลงบันบ่เนินสีหน้านวลแคนมวนทั้งลอยเท่านั้นนะ